คุณรู้ไหมว่าการเปิดระบบรถแห่หนึ่งคัน เราต้องเปิดจากตรงไหนก่อน ขั้นตอนแรกหัวใจหลักครับ คือเครื่องปั่นครับผมไป นี่ครับเครื่องปั่นอยู่ตรงนี้ครับผมครับ แล้วเครื่องปั่นมีอะไรควรสังเกตบ้างก่อนเราจะสตาร์ทครับผมครับ เปิดขึ้นครับผมครับ นี่ในเครื่องปั่นก็มีการแสดงผลทุกอย่างว่าเป็น โวลต์ครับเป็นแอมป์เป็นเฮิร์ตครับแล้วก็รอบเครื่องครับผมครับ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บสตาร์ทเลยครับผมครับ นี่สตาร์ทแล้วปุ๊บครับระบบไฟวิ่งหมดไม่ว่าเป็นทางด้านโวลต์ข้างบนครับผมแอมป์เฮิร์ตเห็นไหมครับเฮิร์ตอ่ะควรอยู่ประมาณห้าสิบสองเฮิร์ตนะครับห้ามต่ำกว่าห้าสิบเฮิร์ตดีที่สุดครับควรอยู่ห้าเอ็ด ห้าสองพอดีครับพอเฮิร์ตได้ไฟได้รอบได้นี่เขาเรียกว่ารอบเครื่องครับนี่รอบเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย รอบพอไฟเสร็จปุ๊บเบรกเกอร์ครับผม นี่ครับผมครับตอนนี้ไฟเราก็พร้อมไปหาระบบเครื่องแล้วครับผมทีนี้เราไปชมหน้าจอเครื่องกันว่ามีอะไรบ้างที่เขาสังเกตก่อนที่เราจะ run เบรกเกอร์ครับผมก็ห้องนี้เขาเรียกว่าห้องเครื่องครับผมมีการแสดงผลทุกอย่างครับอย่างนี้ที่เราติดเครื่องปั่นมาปุ๊บเราก็ต้องดูครับว่าไฟได้เท่าไหร่ครับตอนนี้ไฟได้สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์นี่ถือว่าพอดีสำหรับเครื่องสามเฟสนะครับเครื่องสามเฟสตัวนี้ถ้าไฟสองร้อยยี่สิบห้าไฟเข้าเครื่องประมาณสามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยเลยนะครับผมครับควรอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าพอหรือสองร้อยยี่สิบก็ได้สำหรับตัวนี้ครับพอได้ไฟทั้งสามเฟส ตรงกันทั้งหมดแล้วครับขั้นตอนต่อมายกเบรกเกอร์ครับนี่เบรกเกอร์เราไม่ยกครับก่อนจะปิดเครื่องทุกครั้งก่อนดับเครื่องลงเบรกเกอร์ทั้งหมดครับผมเนี่ยทุกๆตัวลงหมดเลยครับเพื่อให้ระบบมันดับแล้วค่อยดับเครื่องปั่นครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการ run ครับผมนี่ run power เลยครับผมครับนี่ครับ นี่ครับ นี่พอ run power ครับ ระบบไฟครับก็ standby ว่าไฟเข้าสามเฟสหรือเปล่าครับผมไฟตัวเนี้ยครับมันจะบอกว่าไฟคุณมาครบสามเฟสหรือเปล่าถ้าหลอดหนึ่งดับ หรือหลอดหนึ่งไม่ติดเนี่ยแปลว่าไฟเส้นนี้มีปัญหามาไปครบทั้งสามเฟสครับผมครับ พอตรงนี้เสร็จขั้นตอนต่อมาครับผมครับไฟเข้าระบบทั้งหมดแล้วทีนี้ จุดที่เปิดก่อนครับผมก็เหมือนกับเสียงเราทั่วไปครับก็เปิด mix ก่อนครับเนี่ยชุด mix แล้วก็มีไฟบอกด้วยนะครับผมครับเนี่ยครับสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์เฮิร์ตห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเฮิร์ตเห็นไหมครับจะเท่ากับเครื่องปั่นตัวนั้นเลยครับผมครับพอได้ปุ๊บเราก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นดีครับผมครับนี่ครับหลายด้านครับกว่าจะได้ครับเรื่องไฟเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับถ้าไฟไม่ได้ไฟเกินอาจทำอุปกรณ์เสียหายได้ครับเรื่องไฟเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับบนรถแห่นะครับผมครับตอนนี้ mix ติดแล้วนะครับผมครับสังเกตด้านล่างเราต้อง mute cross ด้วยก่อนนะครับเนี่ย cross cross ตรงอันเนี้ยตรง mute ไว้ทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าเราเปิดเครื่องปุ๊บอาจจะมีสัญญาณจาก mix มาด้วยก็ได้ถ้าเรายังไม่มี iPad ครับแต่ถ้าเรามี iPad เราไม่ต้อง mute นี่ก็ได้ครับดู iPad เลยว่ามีสัญญาณโผล่มาหรือเปล่าพอระบบสมบูรณ์ปุ๊บทำอะไรครับเปิด power เลยครับ run เลยครับผมครับนี่ run power เลยครับผมครับ power คันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับผมครับ ทีนี้ต่อมาครับพอเปิดเสร็จแล้วครับผมแบบชัวร์ๆครับผมผมจะให้ลดเสียง power ทุกตัวก่อนครับนี่จะดีที่สุดครับผมแต่มันใช้เวลาในการลดพอสมควรครับเพราะว่ามันหลายแท่นทำไมถึงลดครับเพราะเราจะได้เช็คดอกเราไปด้วยครับผมสมมติว่าแท่นนี้กับสองดอกเราเร่งขึ้นดังเร่งขึ้นดังก็ถือว่าโอเคครับกลางก็เหมือนกันครับเนี่ยกลางแต่ละช่องเนี่ยมันจะไปคนละช่องครับสมมติเสียงกลางผมมีสี่แถวใช่ไหมนะครับผมแต่ละช่องเนี่ยจะไปทุกแถวแถวครับเราสามารถเร่งได้ฟังได้ว่าฟังก์ชันไปทุกแถวหรือเปล่าไม่เป็นทางด้านเสียงแหลมครับตระกูลหกจุดสี่แหลมก็เป็นช่องเป็นช่องใครของมันครับเราสามารถเช็คได้ครับผมครับตรงนี้แหละหนึ่งจุดที่อยากให้ มือ mix หรือถ้าใครมีรถแห่ครับพยายามเช็คหน่อยครับ สมมติไป สองสาม งาน ควรเช็คสักหนึ่งครั้งครับผมนี่แหละครับการเปิดระบบก็จะประมาณนี้